มันก็โดนซอมบี้ทุบหมดเลย แล้วเปิดประตูไว้ แม่งก็พังได้ สัตว์ อ่า สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมมือ How to Play Game วันนี้กลับมากี่ครั้งกับ map ที่มีชื่อว่า map Skyblock ภาคสองอีกรอบนะครับ อย่าปิดจอ เดี๋ยวตอนนี้ขอรอเพื่อนผมมาก่อนนะครับ แม่งไม่มาสิมันมันเน็ตเน็ตพวกมันกากมาก จากภาคที่แล้วที่เรา จากภาคที่แล้วที่เราเริ่มต้นด้วยไม่ดีนะครับ วันนี้เราได้มารุ่งโรจน์อีกครั้ง เราได้กลับ เราได้กลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง เพราะว่าผมได้ทำ Creeper Tower ไว้นะครับ เอ้ย มาทีวะ ช้าไอ้เหี้ยมีแมงมุมด้วยแมงมุมที่บ้านเต็มเลย ไม่รู้ว่ามันอยู่บนหลังคาบ้านมึงอะ โอ้ยมึงเลื่อนปักไปแค่นั้นมันจะมันจะพองั้นเหรอ เร็วๆดีก็รีบเข้ามาที่นานจังวะ เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีโปรเข้ามาอีกเร็วๆเดี๋ยวมีโปรเข้ามาเร็วๆถ่ายดีสัตว์ อัดเป็นชาตินะสัตว์ ดีอะไรพ่ออองเลย ช้าว่ะช้าว่ะ ช้าว่ะโอ้ยมี skeleton เกิดบนบ้านมึงด้วย โอ้ยนานแล้วนะเว้ย เข้าทีดิ บีม <laughs> ทำอะไรอย่างอื่นรอได้เหี้ยชักว่าวไอ้สัส ระเบิดบ้านมันเลย บ้านบ้านบึ้มเพราะ creeper เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้พังประตู ซอมบี้พังประตู ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิด ไอ้น้ำซอมบี้พังประตูบ้านมึงอะ โอเคเปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดมาแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้ว ไม่ยา อ่า ลองออกก็ได้ เอาออกก็ได้เฮ้ยพวก พวก พวกเน็ต พวก พวกเน็ตกากเขาหลาย พวกเน็ตกากทั้งหลาย โอ้บ้านบ้านบึ้ม <laughs> ร้อนบ้านบึ้ม เอ๊ะ เปิดไม่ได้ เฮ้ย เป็นไรอะ มันคือว่าไม่เชื่อมต่ออะ ออกออกเกมเข้าใหม่ แบบ ตัด ตัด ตัดเหี้ยไม่ต้องตัดหรอกไอ้สัส ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วต้องถ่ายต่อ โป่ง เย้ โอเค เปิดแล้ว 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 เปิดเปิดแล้ว แต่เข้า เข้ามาปุ๊บแม่งเหลือแต่ดินนี่ เร็ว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  ก็ออกแอปเข้าใหม่ดิ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่กวนตีน ไม่เว้ย คือตอนนี้บ้านมึงโดนมึงโดนซอมบี้พังประตูหมดแล้ว เร็วเลยบีม เข้ามาด่วนเลย บ้านในน้ำจะพังแล้วน่ะ บ้านในน้ำมันจะพังแล้วเว้ย บีม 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 ฮัลโหล บีม ไอ้เหี้ยบีมกวนตีนไอ้สัส บีม ไอ้เหี้ย สัตว์โทรโทร คนโหลสามรอบมึงไม่ตอบ เอ้ยเตะแล้วบล็อกด้วย เอ้ยใครเข้ามาเอาเตะออก บีมบีมเออใครเข้ามาเตะออก เตะบีมออกแม่งเลย บีมตอนนี้บ้านบ้านในน้ำแม่งกลายเป็นบ้านร้างเลยอะ เออมีทั้งซอมบี้ทั้ง skeleton เลยอะแล้วแม่งซอมบี้แม่งก็พังพังบ้านในน้ำเรียบร้อยแล้ว จุดฟาร์มชั้นดี มันพังบ้าน พังบ้านหมดแล้ว ปีมมึงก็เข้าไปตรงหน้าใต้ tower ดิ เฮ้ยบีมีคนแปลกหน้าเข้ากูเตะออก เฮ้ยนี่มันคนดังนี่หว่า โอ้เตะออก อะแล้วบล็อกทำไมบล็อกทำไม กดบล็อก กดบล็อกแม่ง ออก แล้วเขาออกไปแล้ว ธนูเอากล่องกล่องหน้าสุดอะมันจะมีของเยอะกว่ากล่องท้ายๆหน่อย มึงก็เอาธนูไปคราฟกันดิ เชิญไม่ได้เข้ามาเอง อืม ฟาร์มทำไมบีมมึงดูกล่องด้วย ดาบเต็มเลยน่ะ ไม่ต้องฟาร์มแล้วมั้งบีม บีม เดี๋ยวเราว่าเราทำวงจรแยกของดีกว่าทิ้ง มันมีแต่คนแปลกเข้าวะเฮ้ย เตะออกอย่างเดียวเนี่ยตอนเนี้ย น้ำเร็ว แม่งมีแต่คนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ย อืมแน่ ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาไหลบอกกูด้วย กูจะได้ปรับให้ แม่งมีแต่คนแปลกหน้าเข้าเนี่ย อ่าชิบหาย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า โอเค ทีมเดี๋ยวเราทำเครื่องแยกของกันดีกว่าวะ ทิ้งทิ้งดาบ ทิ้งดาบ เอาแต่ทองเอาป่ะงั้นป่ะ ดาบไม่เยอะเกินไปละ ฮะบีม เอางั้นไป มันเต็มเลย เราปรับไปเป็นเราเป็นเราปรับไปเป็นอย่างอย่างเดิมดีกว่า ไปดูบ้านมึงก่อนเถอะ อ๋อ มันก็โดนซอมบี้ทุบหมดเลย แล้วเปิดประตูไว้ แม่งก็พังได้ อืม ข้างล่างข้างล่าง นี่กล่องนี้กล่องหน้าสุดเนี่ย เหล็กมันไม่ค่อย drop อะ มันนานๆมัน drop ที แต่จะว่าไปแม่ง drop แม่ง drop แล้วกูก็เอาไปทำตัวนั่นหมดแล้วอะ ไม่กูเอาไปทำกูไปทำตัวดูดไปแล้วอะ กูเอาไปทำพ่อมึงอะน้ำไอ้สัตว์มึงมึงไม่เข็ดมึงไม่เข็ดเหรอตัวมึงร่วงเพราะโดนไฟไหม้นั่นน่ะ อ๋อ เหล็ก ต้องการ เหล็กเล็ก ดูเหล็กดูเหล็กพ่อ นะ เออมันเกิดเต็มเลย วุดวุดวุดไหนวะ วุดวุดอะไรมึงเมาเลยปะเนี่ย เออว่างั้นแหละ ฮะมีอะไรนะ บล็อกโลหนพ่อ เอ้ยมีมีมี บีมบีมกูมีเหล็กอยู่ในตัวสักประมาณสามสิบกว่าอันว่ะ ที่ตีเหล็กอะเอ็นวิวอะทำเอ็นวิวอะ เอ้ยอย่าไอ้บีมันสาเหล็กอุตส่าห์มี เออครับมาหมดเลย ไม้พอง ก็จะบล็อกเหล็กไง อะไรไม่ไว้ใจเลย เอ้ยเดี๋ยวทำไมตัวอะไรมัน drop ปุ่มวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร drop ปุ่มวะ เฮ้ยเอาดาบเอาดาบไป enchant ดิมันจะได้แบบตีแรง บีหมูมาอีกแล้ว ไอ้บีหมู มองหน้าเดี๋ยวกูฟันหน้าแม่งเลยเฮีย มองหน้ากวนตีนอ่ะเดี๋ยวกูล่อหน้าแม่งให้หรอก อะไรนะ ต้องมีเลเวลด้วยเว้ย โอ้โหพวกเลว นี่มีไฟมี sharpness แล้วก็มี knockback ด้วย หาอะไรที่มันตีแรงๆก่อนแป๊บนึง นี่ไงได้แล้ว โอ้โห เวลไม่ถึงอีกปะโถ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่ดีกว่า ทำ เออทำทำไปเถอะ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราทำอันนี้เอ้ยเดี๋ยว